เอาละสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า เหมือนเดิมครับ เลิกงานก็ทำกับข้าวกิน กับข้าวง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้สไตล์ของ นายแทน วันนี้เมนูที่อยากจะทำกินก็คือ เมนูสิ้นคิดธรรมดาเลยครับ ผัดกะเพรา แต่วันนี้มันจะเป็นผัดกะเพราเนื้อสับนะครับ พอดีไปเดินตลาดมาแล้วไปซื้อเนื้อมาหน่อยหนึ่งครึ่งกิโล ก่อนอื่นตั้งเอ่อเติมน้ำมันตั้งน้ำไปแล้วนะครับ อ่าละ ทีนี้ก็รอน้ำมันร้อน ผัดกะเพราเนี่ยครับผมว่า ถ้ากินได้ได้กินคู่กับไข่ดาว กรอบๆผมว่ามันจะเจ๋งมาก ผมจะทำไข่ดาวกินด้วยครับ <laughs> จัดเต็มอะไหนๆก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว น้ำมันลงไม่ร้อน อันนี้เป็นไข่เป็ดนะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่ชอบไข่เป็ดจะกินกับไข่ไก่ก็ตามใจเลยนะครับ ไม่มีอะไรผิดนะแต่ว่าผม ผมว่าไข่เป็ดอะเวลามันดาวมันอร่อยดี อืมเปลือกหนาจังเลย อืม ที่ผมใส่น้ำมันเยอะนี่ก็เพราะว่า อยากให้ไข่มันลอยตัวนะ ถ้าใส่น้อยๆเดี๋ยวมันติดกระทะ กระทะเราไม่ลื่นเหมือนโคเรียคิงด้วยอ่ะ <laughs> ของวูดดี้ ยังไม่มีตังค์ซื้อเลย เอาละ อืม ไก่ทอดยางมะตูม อ่าแล้วผมเอาแค่สีแค่นี้พอ อีกฟอง เบิ้ลสองเลยครับวันนี้ เฮ้ยเปลือกแข็งจัง เสร็จแล้วหนึ่งฟอง ผมไม่รู้ทุกคนมีเวลาว่างที่ทำอาหารกิน หรือเปล่านะ แต่ว่า ถ้ามีเวลาก็อย่าลืมทำแล้วก็แชร์กันดูนะครับ ผมว่าสนุกดี แชร์ความชอบ แชร์ความสนุก บันเทิงดีฮะ ลดน้ำมันนิดหน่อยนะครับ โอเค กรอบแล้วพอ เบิ้ลสอง <laughs> ไข่ ไข่ดาว แล้วน้ำมันเนี่ยครับมันเยอะไปก็ตักเก็บไว้ก่อนนะครับ แต่ที่น้ำมันก็ยังร้อนอยู่ ก็จะเติมพริกแต่วันนี้พริกที่ผมใช้กับ ผมใช้พริกแห้งนะ พริกแห้งนะครับวันนี้ ต้องการความ ดุดันร้อนแรง น้ำล้างครกเช่นเคย เตรียมละเตรียมละ อื้อหือกลิ่น พริกแห้งนี่ไม่ต้องผัดนานเหมือน เหมือนพริกสดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เขาจะไหม้ง่าย โอ้ โอ้โห จัดหนักจัดเต็ม ปรุงรส ปรุงรสได้เลยครับ ไวมาก ปรุงรสด้วยน้ำปลา อืม น้ำปลาแล้วก็อูมามินิดนึง ผมไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ไม่ชอบหวาน แต่ถ้าบางคนชอบรสหวานก็ใส่ได้นะครับ ไม่มีผิดนะฮะ ไม่มีถูกผิด ทำอาหารตามใจเราสนุกดี อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินให้หมด <laughs> ทำเองนี่ ใส่สองสิ่งแล้วชิม โอ้ ผมเก็บก่อนอีกนิดนึง แล้วก็ตามด้วย ซอสหอยนางรมตาแม่ครัว อร่อยมากยี่ห้อนี้ แดงเต็มกระทะเลย เพิ่มมวลสารด้วย วันนี้ผมจะใส่ถั่วด้วยนะครับ มันเหลืออยู่สี่ฝัก ต้องใช้งานให้หมดดีกว่าทิ้ง จบแล้วจบกันกับกะเพราที่ล้างสะอาด จัดหนักจัดเต็มกับใบกะเพราจริงๆเลยผมเนี่ยกินเป็นจะตายเลย <laughs> ปิดไฟ เอาละ อือหือ อยากให้คุณได้ชิม กลิ่นหอมมาก อือหือ จัดจาน พริกแดงเถือกเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมชอบอาหารรสจัด อ่าละได้ละได้ละได้ละ ไม่ได้ของเราต้องเอาให้หมด มันอร่อยตรงนี้แหละ ใช้เครื่องมือเปลืองตลอด <laughs> อ่าละครับเสร็จแล้วครับ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ ผัดกะเพราเนื้อสับใส่ ถั่วฝักยาว งั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม แล้วก็ ไข่สองฟอง <laughs> เพิ่มพลัง โอเคครับผม สวัสดีครับ